สวัสดีครับ มีบอนหน้าถั่วไม้มาแนะนำนะครับ เป็นบอนการไล่นะครับ ล่างของก็เป็นสีม่วงนะครับ การไล่อมเขียวชมพู ออกม่วงๆนะครับ หน้าใบ ก็มี เป็นด่างดำๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าชื่อบอนอะไรนะครับ ก็พอรู้แนะนำได้มั้งนะครับ นี่นะครับ เป็นโคนต้นของเขานะครับ ตัวนี้มันดูแปลกนะครับ ผมไป search หน้าใน Google ก็ไม่เจอนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกนะครับ ผมได้มาเมื่อวานนะครับ ผมมาแช่น้ำไว้นะครับ นี่ครับต้นใหญ่ของเขานะครับ ต้นใหญ่ของเขานะครับ ดูนะครับ ความลายความงามของเขานะครับ ดูที่ยอดมันนะครับยอดมัน ยอดจะออกสีม่วงๆนะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ ใครรู้จักเจอนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มากันนะครับ บอนนาไทยนะครับบอนนาไทยจังหวัดปัตตานีนะครับ ที่ผมได้ต้นมาคือผมเดินหน้าบอนด่างนะครับบอนด่างเรื่องการ มันที่มันแปลกคือ การใบมัน เป็นลายลวดเส้นนะครับ เป็นลายด่าง สีม่วงสีเขียวอมขาวนะครับ เป็นลายเส้นช่วยหมากนะครับ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ เมื่อวันผมได้ตัดใบเขานะครับเพราะผมถือไม่ได้นะครับ ก็ควักจองกันนะครับ จองผมนะครับ จองเล็กๆนะครับ มีผู้ติดตามอย่างไม่กี่คนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ